อันตรายก่อนมีพระใช่ไหมคนไปใส่บาตรเป็นโรคโควิดก็ต้องเอาพระไป กักตัว14 วันใช่ไหม มาวัดเอาธรรมะใช้ชีวิตคนเรามากไปวัดขอเลขสามตัวสี่ตัวขอเดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวหวย ได้เลขอะไรมาบ้างไปหายข่าว
ของชาวบ้าน เริ่มที่นี่ไก่ทั้งหมดนี่อยู่ในวัด ทีนี้ ในวัดเต็ม ในวัดจึงมาซื้อที่ชาวบ้านแล้วมาวางไว้ตรงนี้ จ้ะ
เรียกว่าสุสานไก่จังหวัด นครศรีธรรมราช ไทยแลนด์ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พาท่านนายกมาล่องเรือสำราญนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยจ้า
มีการสั่งหนังแท่งเข้าเลย
วิดีโอนะคะ
สุดยอดจ้า
นะคะนี่
มีแต่คนสวย
สองคนคือสวีทกัน
คือว่าให้คนนี้โทรศัพท์ไป
พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนหลายไก่ พิพิธภัณฑ์ไก่สุสานไก่ที่พี่น้องประชาชนผู้มีความศรัทธามาแก้บนที่วัดไอ้ไข่หรือวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเด้อขอไม้ขอเสียงหน่อยจ้า อู้ <laughs> โล มาเด้อขวัญเด้อ ขวัญอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ผาอยู่ภูอยู่เขาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ โอ้ยละแม่นว่า โอ้ยคุณนายคือบ่โบกมือบายบายนะคุณนาย <laughs> ก้มหน้าก้มตาส่งไล่จิคะ
อยากให้พวกนั้นเห็นนะคะ
<laughs>
แม่น
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ครูปอยฝ้ายมาชมพิพิธภัณฑ์ไก่ หรือว่าสุสานไก่ที่พี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธามาถวายมาแก้บนที่วัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โอ้โห อ่อนซ้อนหลาย <laughs> ดีค่ะ <laughs> มื้อนี้ครูปอยฝ้ายมากับคนรู้ใจไทยสารคาม นำโดยท่านอาจารย์สุชาติ คุณแม่เผย หน้าพร ท่านนายก คุณแม่พันนี คุณแม่จี คุณแม่น้อย โอ้ มื้อนี้ม่วนหลาย ขอเสียงดังๆ นะจ้า อู้ อันพากันมาแต่ไสคือมีผู้เหลี่ยมใสมานำ <laughs> อู้ อันหน้าตาคือไทยสารคามแท้ <laughs> โอ้ย ผู้นั้นคือเป็นผู้โชคดีเนาะนั่นเนาะ เออ สวยสวย คนโชคดี คนโชคดีไปขี้ก็ได้เห็ด คนโชคร้ายไปเก็บเห็ดก็เหยียบขี้พะนะ <laughs> อุ้ย วิวงาม อ่อนซ้อน วิวงาม กล้องสวยยืมกล้องหน่อยเด้อ
เนื้อทอดอยู่นี่ หมูทอด หมูทอดเห็นไหม
ใช่ ใช่เนาะ สวยนะ สวยนะ ท่านไหนอีก หัน เอานี่มา หัน นี่ เอาข้างหลังมา จะเอาข้างหลังมา เออ
อะ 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 อะ
ใกล้จะหมดแล้ว
สวยๆ ไม่มือกระสั่ง
ชื่นบานจากบ้านมา เที่ยวเขื่อนรัชประภา หรือเขื่อนเชี่ยวราญ จากบ้านมาเที่ยวกุยลินเมืองไทย ช่างสุขใจเสียจริงแม่นาง เดินทางไปท่องเที่ยวกุยหลินเมืองไทยกลับมาด้วยความปลอดภัยประทับใจที่สุดเลย สวยงาม สวยงามจ้า คนจนคืออ้าย วันวาเลนไทน์ยังไปได้หนู ความจนละสอนให้คนสู้ ถ้าพอได้อยู่ละมุมมือมุมเว็น แต่ถ้าได้น้องมาประคองคงดีกว่านั้น สิกู้เงินกองทุนหมู่บ้าน มาช่วยสร้างฝันในวันแต่งเรา โอ้ มีความสุขมาก สดชื่นแจ่มใส เหมือนเดินอยู่บนเนินเขาจ้า จังฟังฟ้ากับชายทางสาร อ้ายคือฮอดตะวัน แฟนอ้ายผู้เก่ากำ ถ้าก่อนลา ถ้าอ้ายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามน อย่ามองมนเลยหัวใจ อ้ายนั่งเบิ่งฟ้า ฟ้าไรเรียงราย <laughs> ท่านนายก กลับไปฉลองที่ตลาดต้นตาลเลยคุณยาย อากาศก็สวยงามเหลือเกิน สวยงามมากครับ ขณะนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ สวัสดีครับ จะลาขอกินปิ้งปลาปิ้งไก่ ก่อนจะไปขอกินปิ้งไก่ปิ้งปลา หมดเวลาจำจากลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน เอาสวดสวดให้เจ้าของ ถึงฝั่งแล้วครับ ถึงฝั่งแล้ว
ปลอดภัย
มา มา พวกเรามา มา พวกเรามา ขึ้นมาเลยจ้า โอ้ ระวังตกปล่องนะจ๊ะ <laughs> ระวังตกปล่องนะ เดินไปเดินมาใส่แว่นตาดำนะ มองกล้องหน่อยจ้า วู้ สวยงามจ้า เห็นเจ้าของไปจ้า
ถ้าใครโทรศัพท์ก็สแกนใช่ไหม
จ้า โชคดีจ้า
เขาเอ่ย พี่เคยคุ้นหน้า บุญตาทิพย์ที่ได้มาเจอ เดินคนเดียวไม่เปลี่ยวใจบ้างหรือเธอ ดูสิเอ่ยยอดรัก ที่สุทัศน์ยังทำเมิน เดินทำทางมอไม่พูดจาเลยหนอหน้า แจ่มเหลือเกินจนที่เดินตรงทาง
อีสานไปเที่ยวงานสุราษฎร์ธานี ไปถึงนครศรี นครศรียิ่งใหญ่ ไปวัดไอ้ไข่ หรือว่าวัดเจดีย์ ตะละละละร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 ะตะละระระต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 ะระ มองเธอสวยเธอสาวฉันจึงได้มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น หากเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญ ถ้าหากใครเห็นก็จะไม่มอง ไม่มอง มองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง จุกรู พายเรือในอ่าง หมุนล้วนควนล้วนควน <laughs> เยี่ยวแตกแล้วนี่ เออ ควักทางพี้ ควักทางพี้ เออ มันสิออกฟังพุ่น อ้าว บายบายแน่ โอ้ย ยิ้มแน่เถิด เออ <laughs> วิวพุ่นนี่ วิวงามเด้พุ่นอ่ะ ถึงแล้วจ้า มัลดีฟส์เมืองไทย ถึงแล้วจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า โอ้ย ขอมือแน่จ้า
มือค่ะ ขอมือ
ขอมือหน่อยจ้า มาเต้นระบำให้ฉันดู โอ้แม่ละกำมาเต้นระบำให้ฉันดู แล้วเอาสบู่มาถูขาแม่ละกำพะนะพะนะ โอ้แม่ละกำมาเต้นระบำให้ฉันดู แม่ละกำมาเต้นระบำให้ฉันดู แล้วเอาสบู่มาถูหูแม่ละกำพะนะพะนะ โอ้แม่ละกำมาเต้นระบำให้ฉันดู โอ้แม่ละกำมาเต้นระบำให้ฉันดู แล้วเอาสบู่มาถูตูดแม่ละกำพะนะพะนะพะนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้ครูปอยฝ้ายพาสาวสาวสวยสวยมาบ้านต้นไม้ <laughs> มาชมบ้านท่าซานพี่น้องเอ้ย งามหลายจ้า
จ้า นี่แหละภูเขาอันภูเขาเขาสก เขาสตั้งบ้านพัก ว่าณอุทยานเขาสก
เอามา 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 เอาเดียวก่อน เอา
เอารอคิวถ่ายไว้เป็นธรรมชาติของการมาสนุกสนานค่ะ โอ้เฮ้ โอ้โห สุดยอด
พ่อใหญ่สุชาติ
ขนาดเลยทริปเนี่ย
พ่อใหญ่ชิด ขนาด พ่อใหญ่ชิดเสียเปรียบ
ฮัลโหล
เอาคนนี้ก่อน
เอาไปไหมแม่อ่อน
มา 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 เออ มันอยู่ข้างหลังอะ
360 องศาเลยนะจ๊ะ
มาเลย ยกเยก ยกเยก
โอ้ย สุดยอด นี่คือสวรรค์นะพรเข้าไป
อ่ะ จ้า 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 จ้า
โอ้โห พี่น้องครับ วันนี้สุดยอดสวรรค์บนดอยที่เขาสก บ้านทาซาน โอ้ สวยงาม โอ้ เวียงพิงค์สุขจริงสุขจัง สุดยอด สวรรค์บนดอย
ถ่ายรูปแล้ว คุณสุชาติ สนุกไหม
ฉันเป็นห่วงตัวเองนะ
<laughs>